คุณผู้ฟังทันในยุคสมัยที่มีโทรศัพท์สาธารณะหรือเปล่า ที่มันเป็นตู้อะครับ แล้วก็หยอดเหรียญหรือไม่ก็มีบัตรโทรศัพท์อะไรแบบนั้น เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ โดยที่เจ้าของเรื่องเขามีชื่อว่าคุณเต้ย เรื่องที่คุณเต้ยเขาเอามาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่ตัวเขาเองได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟน2คน ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน มันเป็นเรื่องที่ตัวเขาเองไม่คิดว่าจะได้เจอมาก่อนในชีวิต และถึงแม้เวลามันจะผ่านมานานหลายสิบปี คุณเต้ยเองก็ยังคงจำเรื่องราวในวันนั้นได้อย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ เขาจะเปลี่ยนแฟนไปแล้วหลายคนก็ตาม ย้อนกลับไปครับ ในตอนที่เขาน่าจะอายุราวๆประมาณ 20 กลางๆได้มั้ง ไม่แน่ใจนะว่าตอนที่คุยกันผมก็ลืมถามว่าเขาอายุ 25 หรือเปล่า เพราะว่าถ้าหาก 25 มันก็เท่ากับว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงเบญจเพสใช่ไหม การเดินทางในครั้งนั้นครับ เทคโนโลยีต่างๆในยุคสมัยเมื่อหลายสิบปีก่อนไม่มีอะไรเลยจริงๆคุณผู้ฟัง มันยังไม่ได้เจริญเหมือนทุกวันนี้ครับ ไม่มีทั้งโทรศัพท์มือถือที่มันเป็นสมาร์ทโฟน ถึงมันมีโทรศัพท์มือถือแล้ว แต่มันก็เป็นยุคที่โทรศัพท์มันยังไม่ได้แพร่หลายอะไรมากมายนัก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแผนที่การนำทางหรือว่าอินเทอร์เน็ตเลย ช่วงนั้นไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ คุณเต้ยเขาบอกเขาจำได้ดี ด้วยความที่เขาก็อายุ 20 กว่าๆแล้วใช่ไหม ทำงานมานานพอสมควร เขาก็เลยออกรถมือสองมาคันหนึ่ง ออกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ยแหละที่ทำงานหนักมาตลอดหลายปี แล้วก็แน่นอนพอมีรถใหม่ก็เกิดความเห่อ แล้วก็ต้องการที่จะเอารถออกไปขับขี่เที่ยวเล่นตามภาษาวัยรุ่น คุณเต้ยเขาก็เลยชวนแฟนออกไปทริปเที่ยวทริปหนึ่ง โดยที่ทริปนั้นอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ มันคือการขับรถไปเที่ยวอีสานครับ แล้วก็ไม่ได้วางแผนอะไรมากมายนัก คือรู้แค่ว่าเดี๋ยวไปถึงตัวเมืองก็หาที่พักแค่นั้นเอง มันไม่มีหรอกครับการจองที่พักออนไลน์ หรือแม้แต่จะดูรีวิวสมัยนั้นก็ไม่มีเหมือนกัน พูดตามตรงนะ จุดประสงค์ในการขับรถไปเที่ยวครั้งนี้ มันคือการต้องการที่จะใช้รถนั่นแหละ ได้รถมาใหม่ก็อยากจะขับรถไกลๆ แล้วก็ไปกับแฟน2คน ซึ่งในวันเดินทางจริงๆแล้วตอนออกเดินทางมันไม่มีอะไรเลยนะครับ จนกระทั่งเวลามันเริ่มตกเย็น เริ่มพลบค่ำ หลังจากที่คุณเต้ยกับแฟนขับรถออกมาจากร้านอาหารในชนบทร้านหนึ่ง เขาไม่แน่ใจนะว่าถนนรอบข้างเนี่ยมันเป็นชุมชนหรือว่าเป็นชนบทอะไรแค่ไหน เพราะว่าพอขับไปเรื่อยๆ จากที่มันเป็นถนนใหญ่ ทางมันก็ค่อนข้างจะแคบลงไปเรื่อยๆ และการดูเส้นทางสมัยนั้นมันก็ดูอะไรไม่ได้มากหรอกครับ ถ้าไม่เปิดแผนที่ที่เป็นกระดาษดู มันก็จำเป็นจะต้องดูป้ายบนถนนเนี่ยแหละ หรือไม่ก็จอดถามทางชาวบ้านเขา คุณเต้ยเขาจำได้ดีว่าค่ำวันนั้นเขาขับรถไปเรื่อยๆ โดยที่รถบนถนนที่สวนไปสวนมาก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นเองเขาก็คิดนะครับว่าถ้าเขาขับไปอีกระยะหนึ่งถ้าหากเจอโรงแรมเล็กๆที่สามารถจะใช้พักผ่อนหลับนอนได้ตัวเขาเองก็จะพักโรงแรมนั้นเลยเพราะว่าตัวเขาไม่อยากจะฝืนขับรถต่อไปบนเส้นทางที่มันเปลี่ยวหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ หลังจากที่ตัวคุณเต้ยเขาตัดสินใจได้แบบนั้นเขาก็ขับรถต่อมาเรื่อยๆอีกเป็นชั่วโมงเลยนะชั่วโมงเศษๆเลยครับแล้วก็ทั้งสองข้างทางไม่เห็นแม้แต่โรงแรมหรือว่าไม่เห็นแม้แต่บ้านเรือนของใครสักคนอยู่แถวนั้นเลยแม้แต่หลังเดียว ซึ่งไฟถนนสองข้างทางมันก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆมองเห็นไม่ชัดเจน จนกระทั่งคุณเต้ยเองจากที่ขับรถด้วยความเร็วเขาก็ต้องจำเป็นจะต้องชะลอความเร็วลง แล้วก็เพ่งมองไปยังถนนด้านหน้าให้ได้มากที่สุดเพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุ และหลังจากที่เขาขับรถต่อมาได้อีกไม่นาน จู่ๆรถของเขาดันดับลง รถมันดับลงสนิทแบบที่ไม่ว่าจะสตาร์ทอีกกี่ครั้งก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้เลย ในตอนนั้นคุณเต้ยเองใจคอเริ่มไม่ดีแล้วเพราะว่ารอบข้างถนนมันก็ดูมืดแล้วก็เปลี่ยวมากๆจะโทรหาช่างก็ไม่มีโทรศัพท์แถมรถคันนี้ก็เป็นรถคันแรกอีกคือเขาไม่รู้เลยครับว่าไอ้อาการที่รถเป็นเนี่ยมันเป็นยังไงจะซ่อมเองก็ซ่อมไม่ได้ แต่มันก็ยังพอโชคดีหน่อยเพราะว่าคุณเต้ยเขาจำได้ครับว่าไอ้ตอนที่ออกรถมาจากเต็นท์เนี่ยเต็นท์เขามีสมุดให้เล่มหนึ่งมันเป็นสมุดรับประกันโดยในสมุดรับประกันมันก็จะมีเบอร์ช่างมีเบอร์ติดต่อฉุกเฉินอะไรแบบนั้น พอคิดได้เขาก็ไม่รอช้าเปิดเก๊ะหน้ารถแล้วก็มาควานหาเบอร์โทรศัพท์ดู ท้ายที่สุดก็เจอนะครับแต่ปัญหาหลังจากนั้นที่เขาเจอก็คือ ถึงจะมีเบอร์โทรศัพท์ช่างแต่ก็ไม่มีโทรศัพท์ที่จะโทรหาช่างอยู่ดี ด้วยความที่นั่งอยู่ในรถมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นใช่ไหมครับ คุณเต้ยเขาก็เปิดประตูลงมาจากรถแล้วก็กวาดสายตามองรอบๆถนนเส้นนั้นเพื่อหาทางขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหรือไม่ก็รถสักคันที่ขับรถผ่าน แต่มันก็ดูไม่มีวี่แววที่จะมีรถคันไหนผ่านมาเลยสักคัน คุณเต้ยเลยเรียกให้แฟนลงมาจากรถด้วยกันแล้วก็ตัดสินใจเข็นรถเข้าข้างทางก่อนจะหาทางออกกันต่อ โดยหลังจากที่ทั้งคู่เข็นรถมาข้างทางแล้วคุณเต้ยก็พยายามเปิดรถแล้วก็หาสาเหตุที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดอยู่นานจนกระทั่งแฟนเขาร้องทักขึ้นมา ว่าเห็นตรงนั้นมีตู้โทรศัพท์นะ ลองไปโทรหาช่างดูไหมเบอร์ฉุกเฉินในมือน่ะ คือแฟนเขาพูดครับแล้วก็ชี้เข้าไปในจุดจุดหนึ่งคุณเต้ยที่มองเห็นแบบนั้นในตอนแรกเขาก็ลังเลนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามองเห็นจุดจุดนั้นมันเป็นป่าหญ้านี่แต่พอสังเกตดีๆ ตรงจุดนั้นมันเป็นตู้โทรศัพท์จริงๆ มันเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะที่มันหลบอยู่ข้างต้นไม้ ถ้าไม่สังเกตจริงๆมองไม่เห็นเลยนะ แล้วก็ดูจากสายตาแล้วตู้นี้มันก็เก่าน่าดู แต่ด้วยความที่มันไม่มีทางเลือกครับคุณเต้ยที่เห็นแบบนั้นก็เลยเดินตรงเข้าไปที่ตู้โทรศัพท์ทันที และยิ่งคุณเต้ยเดินตรงเข้าไปใกล้เท่าไหร่สายตาของเขาก็มองเห็นรายละเอียดโดยรอบอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเวลาในตอนนั้นมันค่ำแล้วนะครับคุณผู้ฟังไฟทางบนถนนเส้นนั้นมันก็สว่างไม่มากพอเดินเข้าไปใกล้ตู้โทรศัพท์คุณเต้ยเขาก็เห็นว่านอกจากตู้โทรศัพท์แล้วข้างๆตู้เนี่ยมองลึกเข้าไปเฉียงอีกหน่อยมันจะดูทรงเป็นเหมือนปั๊มน้ำมันเก่าๆเป็นปั๊มน้ำมันเล็กที่ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันยี่ห้อนะครับแล้วก็มีหัวจ่ายเพียงแค่2หัวเท่านั้น ถ้าพูดตามยุคสมัยนี้มันคือปั๊มทั่วไปที่มันเป็นปั๊มชุมชนนะครับหัวหนึ่งมันเป็นหัวจ่ายเล็กส่วนอีกหัวหนึ่งมันเป็นหัวจ่ายเหมือนปั๊มหลอดที่เป็นถังน้ำมันกลมๆอะครับแล้วก็มีตัวปั๊มอยู่ด้านบน แต่ว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันน่าจะไม่มีคนอยู่แล้ว เหมือนกับเป็นปั๊มร้างมากกว่าเพราะว่าตรงหัวจ่ายที่มันเป็นหัวปั๊มมันก็ไม่มีน้ำมันโชว์แล้วครับเหมือนกับเป็นปั๊มเก่าปั๊มร้างแล้วก็น่าจะไม่มีคนใช้งานมานานมากแล้วต้นไม้ใบหญ้าขึ้นรกทางเข้าเต็มไปหมดปกคลุมไปหมดเลย ซึ่งคุณเต้ยที่เห็นปั๊มแบบนั้นเขาก็รู้แล้วครับว่ามันก็น่าจะไม่มีคนแหละ เขาเลยเดินมุ่งตรงไปที่ตู้โทรศัพท์ก่อนจะยกหูโทรศัพท์ขึ้น แล้วก็กดเบอร์ฉุกเฉินที่จะโทรหาช่างที่จดมาจากรถตัวเอง เขารอสายอยู่พักหนึ่งก่อนที่ตัวเขาจะได้ยินเสียงปลายสายเป็นเสียงของผู้ชายแก่ๆดังขึ้นมา ว่ามองเข้ามาในนี้สิ ซึ่งพอสิ้นเสียงประโยคของชายแก่คนนี้ลุงคนนี้เขาดันหัวเราะขึ้นมาเสียงดัง และคุณเต้ยที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็พยายามฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับมองเข้ามาที่ไหนที่นั่นที่ไหนเป็นเบอร์ฉุกเฉินใช่หรือเปล่าตอนนี้รถผมเสีย คือพูดใส่สายโทรศัพท์ไปด้วยความที่ตัวเขาเองก็ลนลานแล้วก็กลัวมากๆแต่ไม่ว่าหลังจากนั้นคุณเต้ยจะพยายามพูดอะไรออกไปปลายสายที่เป็นเสียงของคุณลุงคนนั้นแกก็หัวเราะขึ้นมาอย่างเดียวเลย เสียงหัวเราะนั้นมันทำให้คุณเต้ยนิ่งไปพักหนึ่งก่อนที่จะรู้สึกขนลุกขึ้นมาพอสมควร เขายกเบอร์โทรศัพท์ในมือขึ้นมาดูอีกครั้งว่าเขากดถูกเบอร์หรือเปล่า และจากนั้นเขาก็เอาหูแนบกับโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เสียงปลายสายของลุงเมื่อกี้จะเงียบไปแล้วก็กลับกลายมาเป็นเสียงหอบหายใจถี่ เหมือนคนกำลังหายใจแรงๆอยู่ที่ปลายสาย เสียงนั้นเนี่ยมันดังชัดเจนแล้วก็ดังมากๆเหมือนมีคนมาหายใจรดต้นคอคุณเต้ยอยู่ในตู้โทรศัพท์เลย ด้วยความที่ตอนนั้นไม่ว่าจะถามอะไรกลับไปปลายสายก็ไม่ยอมตอบอะไรกลับมา คุณเต้ยเขาก็เลยตัดสินใจกระแทกหูโทรศัพท์ลงเข้ากับตู้ก่อนที่จะเดินออกมาจากตู้แล้วก็เดินตรงไปหาแฟนที่นั่งอยู่ในรถ แต่แล้วไม่นานหลังจากนั้น จู่ๆตัวเขาก็ได้ยินเป็นเสียงเรียกร้องดังออกมาจากภายในปั๊มน้ำมันเก่าข้างตู้โทรศัพท์ เสียงนั้นมันดังมาจากความมืดแล้วก็เป็นน้ำเสียงโทนเดียวกันกับที่คุณเต้ยได้ยินในสายโทรศัพท์ก่อนหน้านี้ แถมมันยังเป็นประโยคเดียวกันด้วยว่ามองมาทางนี้สิ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นครับเขาก็หันหลังกลับไปมองที่ปั๊มน้ำมันโดยไม่ทันตั้งตัวคือหัวมันหันไปเองอัตโนมัติ และสิ่งที่คุณเต้ยเห็นก็คือ ในมุมมืดของปั๊มน้ำมันเก่าคุณเต้ยเห็นชายแก่หัวขาวหนวดยาวพรุงพรัง ลุงแกเนี่ยนั่งอยู่ข้างหัวจ่ายซึ่งท่าทางลักษณะของลุงแกก็ดูตัวเตี้ยตัวสั้นมองเห็นไม่ชัดเลยเห็นอย่างเดียวก็คือลุงแกกำลังฉีกยิ้มแล้วก็เคลื่อนตัวมาทางจุดที่คุณเต้ยกำลังยืนอยู่ ด้วยความที่ปั๊มแห่งนี้มันมืดมากครับคุณผู้ฟังมันก็เลยทำให้คุณเต้ยมองเห็นลุงคนนั้นไม่ค่อยชัด คือไม่รู้เลยว่าลุงคนนั้นแกเป็นผีหรือว่าเป็นคน หรือว่าเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าเป็นคนเสียสติ ตัวเขาเองยืนงงยืนชะงักอยู่แบบนั้นพักหนึ่ง แต่แล้วไม่กี่อึดใจสายตามันก็เริ่มมองปรับกับความมืดได้ แล้วก็เห็นความเป็นจริงตรงหน้าว่าแท้จริงแล้วตาลุงคนนี้ที่ดูเหมือนตัวเตี้ยและหลังค่อม ความจริงแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณเต้ยกำลังมองเห็นคือลุงแกมีร่างกายเพียงแค่ครึ่งท่อนแล้วก็ท่อนบนเท่านั้น ก่อนที่ลุงแกจะพยายามใช้มือทั้งสองข้างตัวเองถัดออกมาจากมุมมืดในปั๊มน้ำมันเก่าแขนทั้งสองข้างของแกตะเกียกตะกายมากับพื้นแล้วก็ลากร่างท่อนที่เหลือเคลื่อนตามมุ่งตรงมาทางจุดที่คุณเต้ยกำลังยืนอยู่ ซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นครับตัวเขาก็ตกใจสุดขีดก้าวขาไม่ออกเลยไม่มีแรงแม้แต่จะร้องตะโกนเลยด้วยซ้ำ คุณเต้ยเขาพยายามรวบรวมสติแล้วก็หันหน้ามองไปทางแฟนที่รออยู่ในรถ ก่อนที่เขาจะเห็นว่าแฟนที่อยู่ในรถเขามีท่าทางตกใจแล้วก็กลัวอะไรบางอย่าง แฟนคุณเต้ยเขาร้องตะโกนโวยวายแล้วก็ทำตาโตก่อนที่จะยกมือขวาแล้วก็กวักมือเรียกคุณเต้ยพร้อมกับบอกคุณเต้ยว่ามาเร็วๆรีบกลับขึ้นรถมาเลย ในจังหวะนั้นเองครับตอนที่เขาได้ยินเสียงแฟนเนี่ยคุณเต้ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาได้สติกลับมาอีกครั้งเขาพยายามก้าวเท้าแล้วก็ออกแรงที่เท้าอย่างเต็มที่ ก่อนที่จะรีบวิ่งกลับมาที่รถตัวเองแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนรถ ล็อกรถแล้วก็ถามแฟนใหญ่เลย ว่าเมื่อกี้เป็นอะไรร้องเรียกทำไมแล้วตกใจร้องกรี๊ดทำไมแล้วรู้หรือเปล่าว่าเมื่อกี้เราเห็นอะไรในปั๊มน้ำมัน คือต่างคนเนี่ยต่างตกใจกับภาพที่ตัวเองเห็นมากๆแต่จนท้ายที่สุดทั้งสองคนก็พยายามนั่งรวบรวมสติ แล้วก็ปลอบใจกันและกัน ก่อนที่แฟนคุณเต้ยเขาจะเริ่มเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ตอนที่คุณเต้ยเดินไปที่ตู้โทรศัพท์เมื่อกี้แฟนเขาเห็นอะไรกันแน่ แฟนเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่คุณเต้ยเดินตรงไปที่ตู้โทรศัพท์เพื่อที่จะโทรหาช่างขอความช่วยเหลือ แฟนเขาก็นั่งรออยู่ในรถเหมือนปกตินั่นแหละ แต่จังหวะที่คุณเต้ยก้าวเท้าเข้าไปในตู้ แฟนเขาก็มองเห็นว่ารอบตู้โทรศัพท์ใต้เสาไฟมันมีมือยื่นออกมาแปะตรงกระจกตู้เต็มไปหมดเลย ซึ่งทันทีที่แฟนเขาเห็นแบบนั้นครับแฟนเขาก็ตกใจมากพยายามร้องเรียกคุณเต้ยให้กลับเข้ามาในรถแต่ร้องเรียกไปเท่าไหร่คุณเต้ยก็ไม่ตอบสนอง จนกระทั่งคุณเต้ยเดินออกมาจากตู้จากเดิมที่แฟนเขาเห็นมือคนหลายมืออยู่ที่ตู้โทรศัพท์ ไม่นานนักจู่ๆมันก็มีมือมาจากไหนก็ไม่รู้มาเริ่มแปะอยู่ที่กระจกรถคุณเต้ย รถที่ในตอนนั้นมีแฟนคุณเต้ยนั่งอยู่คนเดียว แล้วในตอนนั้นเองมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณเต้ยได้เจอชายแก่ปริศนาครึ่งท่อนที่อยู่ในปั๊มน้ำมันก่อนที่ตัวเขาเองจะตกใจวิ่งตาลีตาเหลือกกลับมาที่รถเนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากที่คุณเต้ยได้ฟังเรื่องที่แฟนเจอมาแบบนี้ตัวเขาเองก็ยิ่งกลัวหนักเข้าไปใหญ่ และรถเจ้ากรรมเนี่ยก็ยังคงสตาร์ทไม่ติดอยู่ดีนะครับไม่มีเสียงไม่มีกิ๊กกักอะไรทั้งนั้นนิ่งสนิทเหมือนกับรถไม่มีแบตเตอรี่ ในตอนนั้นคุณเต้ยกับแฟนพยายามหาที่พึ่งทางอื่นแต่ก็หาที่พึ่งอะไรในตอนนั้นไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียวบนถนนก็ไม่มีรถสวนโทรศัพท์มือถือในตอนนั้นก็ไม่มี ทางพึ่งเดียวก็คือตู้โทรศัพท์ตู้นั้น ต้องพยายามโทรหาใครสักคนให้เข้ามาช่วยบนถนนเส้นนี้ ทั้งคู่เขาตั้งสติแล้วก็พยายามคิดหาหนทางที่จะออกไปจากเส้นทางเปลี่ยวนี้ให้ได้ คิดไปคิดมาไม่ว่าจะคิดยังไงก็เหลือเพียงแค่2ทางเท่านั้น หนึ่งก็คือคุณเต้ยต้องกลับไปที่ตู้โทรศัพท์แล้วก็ต้องพยายามติดต่อเบอร์ฉุกเฉินให้ได้เร็วที่สุด ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือต้องวัดดวงเข้าไปในปั๊มน้ำมันเก่าแล้วก็ภาวนาให้ในนั้นมีคนอยู่แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนในนั้น แต่ก็อย่างว่าแหละครับไอ้ภาพของตาลุงครึ่งท่อนเมื่อกี้ที่คุณเต้ยเห็นใครกันมันจะกล้าเข้าไปในปั๊มน้ำมันเก่าแห่งนั้น คุณเต้ยเขาปรึกษาแฟนอยู่พักหนึ่งก่อนที่เขาจะตัดสินใจว่าเดี๋ยวอย่างนั้นลองกลับไปที่ตู้โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันจะพยายามติดต่อใครก็ได้อย่างน้อยเลยต้องเบอร์ฉุกเฉินในมือเนี่ยแหละต้องติดต่อได้แน่นอน และด้วยความเป็นผู้ชายของเขาเขาก็เลยบอกแฟนตัวเองให้นั่งรออยู่ในรถเนี่ยแหละแล้วก็พยายามส่องสายตามองมาทางเขาตลอดเวลานะพยายามมองหน้ามองหลังให้ด้วย แต่เขาจะรีบตรงไปที่ตู้โทรศัพท์แล้วก็โทรขอความช่วยเหลือถ้าเกิดว่าแฟนเห็นอะไรแปลกๆให้รีบตะโกนบอกเขาทันที และคุณผู้ฟังครับคุณเต้ยเขาบอกว่าคราวนี้ที่เขาเปิดประตูรถออกไปความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเหมือนก้าวเท้าไปในพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงบรรยากาศตอนนั้นมันเย็นแปลกๆแล้วก็น่าขนลุกไปหมด ไฟบนถนนดวงเดียวตอนนั้นมันก็กระพริบติดๆดับๆเหมือนกับว่าไฟมันใกล้จะขาดเต็มที บรรยากาศมันเย็นแล้วก็วังเวงแบบที่ตัวเขาเองไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่ยังไงก็เถอะคุณเต้ยเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาเดินห่างออกจากรถตัวเองแล้วก็ตรงไปยังตู้โทรศัพท์สาธารณะอีกครั้ง สายตาของเขาพยายามสอดส่องดูรอบข้างว่ามันพอจะมีทางหนีทีไล่อะไรอีกหรือเปล่า และในตอนนั้นเองมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณเต้ยเห็นในปั๊มน้ำมันเก่าว่ามันมีเงาของผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินไปเดินมาอยู่ในนั้น มันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินอยู่ด้านใน พอเห็นแบบนั้นเขาก็อุ่นใจแล้วครับเขาคิดว่าเดี๋ยวยังไงถ้าโทรหาเบอร์ฉุกเฉินไม่ติดในปั๊มน้ำมันเนี่ยต้องมีคนแน่ๆเพราะว่าเมื่อกี้เขาเห็นเงาของคนเดินผ่านไปผ่านมาในนั้น คุณเต้ยเขารีบมุ่งตรงไปที่ตู้โทรศัพท์ทันทีก่อนที่จะหันหลังกลับไปมองแฟนที่นั่งจ้องอยู่บนรถ แล้วก็ยังเห็นว่าทุกอย่างปกติดีเขายกหูโทรศัพท์สาธารณะขึ้นแล้วก็กดเบอร์ฉุกเฉินที่จดมาจากรถตัวเอง คราวนี้เนี่ยรอสายไม่นานครับก่อนที่ปลายสายเขาจะตอบกลับมา ว่าสายด่วนประกันรถยนต์อุบัติเหตุอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ตามมาด้วยเสียงเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่เขาถามกลับมาว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ ซึ่งทันทีที่คุณเต้ยได้ยินแบบนั้นมันก็เหมือนเสียงสวรรค์เลยเทียบกับก่อนหน้านี้ที่โทรด้วยเบอร์เดียวกันมันดันกลับกลายเป็นเสียงของตาแก่คนหนึ่งที่แทรกเข้ามาเป็นเสียงแหบๆแห้งๆที่ตัวเขาเองจำไม่เคยลืม คุณเต้ยเขารวบรวมสติแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ที่ปลายสายก่อนจะพยายามขอความช่วยเหลือบอกสถานที่ทุกอย่างบริเวณโดยรอบทุกอย่างแล้วก็ทุกอย่างที่จำได้ก่อนที่เขาจะวิ่งมุ่งตรงมาที่ถนนเส้นนี้ ซึ่งพอคุยเสร็จพอเจ้าหน้าที่เขาตอบรับคุณเต้ยก็วางหูโทรศัพท์กลับไปที่เดิม แล้วมันก็ได้ความว่าเจ้าหน้าที่จะรีบส่งคนมาดูนะครับน่าจะราวๆ20นาทีได้ ขอให้คุณเต้ยรออยู่ในรถถ้ารถเปิดไฟผ่าหมากได้ก็ขอให้เปิดเอาไว้หรือไม่ก็ฝากระโปรงท้ายเอาไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเห็นเอง คุณเต้ยที่ตกลงกับเจ้าหน้าที่ได้แบบนั้นเขาก็รู้สึกโล่งใจออกมาจากตู้ด้วยความรู้สึกที่มันดีมากๆก่อนที่จะค่อยๆก้าวเท้าเดินกลับไปหาแฟนที่รถตัวเองแต่มันก็ไม่รู้อะไรดลใจเหมือนกันนะ มันทำให้คุณเต้ยหันหลังกลับไปมองที่ตู้โทรศัพท์อีกครั้งแล้วก็เห็นได้ว่าตอนนี้ที่ตู้โทรศัพท์ มันมีร่างของชายแก่ครึ่งท่อนคนเดิมกำลังใช้มือทั้งสองข้างเกาะไปมาอยู่ภายในตู้ ก่อนที่ร่างของชายคนนั้นจะค่อยๆหันหัวมองมาทางคุณเต้ยแล้วก็ขยับปาก พร้อมกับพูดขึ้นมา ว่ามีอะไรให้ช่วยไหม พอตาแก่คนนี้เขาพูดจบแกก็ยิ้มออกมาเป็นรอยยิ้มเดิมรอยยิ้มเดียวกันกับรอยยิ้มก่อนหน้านี้ที่คุณเต้ยเห็นในเงามืดของปั๊มน้ำมัน เท่านั้นแหละครับเขาร้องตะโกนด้วยความตกใจก่อนที่จะรีบวิ่งกลับไปหาแฟนที่รถโดยที่ไม่หันหลังกลับมามองที่ตู้โทรศัพท์ตู้นี้อีกเลย พอกลับขึ้นมาบนรถคุณเต้ยเขาก็เล่าเรื่องเมื่อกี้ที่เจอให้แฟนฟังแล้วก็บอกกับแฟนว่าเดี๋ยวรออีกหน่อยแล้วกันนะ20นาทีเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาแล้ว ซึ่งในตอนนั้นคุณเต้ยเขาบอกผมว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาก็เพิ่งจะรู้ว่า20นาทีนี่มันยาวนานเหมือน20ปีนั่งในรถกับแฟน2คนโดยที่ไม่รู้จะทำยังไงต่อได้แต่นั่งพะว้าพะวังพะวงหน้าพะวงหลังกลัวตะลุงครึ่งท่อนคนนั้นจะออกมาจากตู้แล้วก็มาหาเขากับแฟนในรถหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่นานหลังจากนั้นเพียงแค่5หรือ10นาทีเท่านั้น จู่ๆรถของคุณเต้ยก็โยกไปโยกมาคือรถมันสั่นเหมือนกับมีคนมาออกแรงเขย่ามาออกแรงโยกไปมาก่อนที่หลังจากนั้นตัวเขาเองจะเริ่มได้กลิ่น กลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นของน้ำมันที่โชยออกมาจากในช่องแอร์ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากลิ่นน้ำมันมันออกมาจากช่องนั้นได้ยังไง มันคล้ายกับกลิ่นน้ำมันรั่ว และกลิ่นมันก็ฉุนมากๆจนแสบจมูกไปหมด ในตอนนั้นคุณเต้ยเขาตัดสินใจแล้วว่าถ้านั่งอยู่ในรถต่อไปนี่ไม่ไหวจริงๆกลิ่นมันทำให้เวียนหัวจนแสบจมูกจนแทบจะสลบเลย คุณเต้ยเขาก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวออกมาจากรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากัน แต่พอตัดสินใจจบยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้เปิดประตูออกมาจากรถ คุณเต้ยเขาก็ได้ยินเป็นเสียงหัวเราะดังขึ้นมาจากด้านในรถ ดังมาจากมุมไหนก็ไม่รู้ และมันก็เป็นเสียงหัวเราะเดียวกันกับที่เขาเคยได้ยินก่อนหน้านี้ เป็นเสียงของชายแก่ที่อยู่ที่ตู้โทรศัพท์คนเดียวกันกับที่อยู่ในเงามืดของปั๊มน้ำมัน ในจังหวะที่ตัวเขาเองกับแฟนกำลังชุลมุนอยู่ในรถคุณเต้ยเขาก็เห็นครับเห็นมาจากที่ไกลๆว่าชายแก่คนเดิมกำลังใช้แขนทั้งสองข้างของเขาถัดตัวออกมาจากตู้โทรศัพท์ ชายคนนั้นเขาคลืบคลานมุ่งตรงมาทางรถ ก่อนที่ไม่กี่อึดใจ ภาพของชายแก่คนนั้นจะค่อยๆจางหายไป และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันของรถของเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินขับรถมาเจอรถคุณเต้ยพอดี แสงไฟหน้ารถของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันสาดส่องไปที่ตาแก่คนนั้น ก่อนที่ภาพของชายคนนั้นจะหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โดยหลังจากที่รถซ่อมเสร็จนะครับคุณเต้ยกับแฟนก็ออกเดินทางกันต่อ ถามทางจากคนที่มาช่วยซ่อมรถให้นั่นแหละแล้วก็มุ่งหน้าไปยังโรงแรมที่ใกล้ที่สุด ซึ่งหลังจากที่ผ่านถนนเส้นนั้นมาคุณเต้ยกับแฟนก็ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีกเลย แต่ก็ยังว่าแหละคุณผู้ฟังไอ้เรื่องที่ทั้งคู่เจอเนี่ยมันยิ่งกว่าในหนังซะอีก คุณเต้ยเขาบอกว่าไอ้เรื่องที่เจอนี้มันทำให้เขากับแฟนเที่ยวไม่สนุกเลย เขาเช็คอินที่โรงแรมคืนนั้น ก่อนที่วันรุ่งขึ้นเขาจะตัดสินใจขับรถกลับบ้าน ไม่ไปเที่ยวต่อแล้ว ซึ่งในตอนที่เช็คเอาท์จากโรงแรมครับคุณเต้ยก็มีถามแง้มๆกับเจ้าหน้าที่ที่โรงแรมไปนะถามกับพนักงานที่ล็อบบี้ไปว่าน้องไอ้ถนนเส้นนี้เนี่ย ก่อนที่จะมาถึงโรงแรมประมาณนี้มันจะมีปั๊มน้ำมันเก่าอยู่ปั๊มหนึ่งน้องเป็นคนพื้นที่หรือเปล่าแล้วปั๊มนั้นมันคือปั๊มอะไรทำไมมันถึงร้างแบบนั้น สรุปแล้วก็คือน้องพนักงานโรงแรมเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าบริเวณนั้นจริงๆแล้วมันเป็นหมู่บ้านเก่า เป็นหมู่บ้านของคนทั่วไปเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าระบบสาธารณสุขของหมู่บ้านมันไม่ดีระบบของหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเก่าที่สร้างมาก่อนที่ถนนใหญ่จะตัดผ่านพวกท่อระบายน้ำพวกน้ำบาดาลอะไรพวกนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ของชุมชนครับ โดยที่ภายหลังพอถนนใหญ่ตัดผ่าน คนในหมู่บ้านส่วนหนึ่งเขาก็ย้ายขยับเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นน้ำที่มาจากทางหลวง เป็นน้ำประปาอย่างดี และมันก็เป็นข่าวด้วยนะว่าตอนที่หลวงตัดถนนผ่าน หลวงเนี่ยเขาทาบทามชาวบ้านส่วนหนึ่งครับว่าจะขอเวียนที่ดินคืน แล้วก็จะสร้างเป็นอะไรสักอย่างแถวนั้น แต่ท้ายที่สุดโครงการนี้มันถูกพับไปนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าครึ่งหมู่บ้านด้านหน้าถูกหลวงซื้อไปแล้ว แล้วชาวบ้านเขาก็ย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนครึ่งหมู่บ้านด้านหลังที่หลวงเขายังเจรจาไม่จบ แต่ว่าโครงการนี้มันถูกพับเอาไว้ก่อน ชาวบ้านก็เลยไม่ได้ขายที่ให้หลวง กลายเป็นว่าหมู่บ้านเก่ามันก็เลยมีชาวบ้านอยู่แค่ครึ่งหมู่บ้าน และพอชาวบ้านในหมู่บ้านมีน้อย ทั้งเรื่องสาธารณสุข ทั้งเรื่องการเก็บขยะ เรื่องท่อระบายน้ำอะไรพวกนี้มันก็เลยไม่ได้ถูกพัฒนาครับ พอเวลาผ่านไปนานเข้า คนในหมู่บ้านเขาก็ย้ายออกมาอยู่ที่อื่นแทน ไอ้ปั๊มน้ำมันที่อยู่หน้าหมู่บ้านก็เป็นปั๊มร้างนะ เป็นปั๊มของคนในหมู่บ้านเนี่ยแหละ เจ้าของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีตังค์หน่อย แต่พอหมู่บ้านมันร้างแล้วคนย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมด กลายเป็นว่าปั๊มมันก็ร้างตามไปด้วย มันก็เลยเป็นเหตุผลไงครับ ที่หน้าหมู่บ้านมีปั๊มน้ำมันร้าง คุณเต้ยเขาบอกว่าน้องพนักงานเขาบอกว่าถ้าดูดีๆหน่อย ข้างปั๊มน้ำมันเนี่ยจะเห็นเป็นถนนเส้นเล็กๆเข้าหมู่บ้าน แต่ก็เป็นถนนที่มันเป็นลูกรังนะครับ ไม่ได้เป็นถนนลาดยางอะไร แน่นอนละมันร้างไปแล้ว ใครเขาจะมาทำถนนต่อ ซึ่งจากเรื่องราวนี้ที่คุณเต้ยรู้มาจากพนักงาน คุณเต้ยเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะ ว่าตาลุงครึ่งท่อนที่เห็นที่ปั๊มน้ำมันกับที่ตู้โทรศัพท์เนี่ย ลุงแกเป็นใคร แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นทำไม แล้วทำไมลุงแกถึงมีร่างแค่ครึ่งท่อน และเพราะหาคำตอบไม่ได้แบบนี้เนี่ยแหละครับ คุณเต้ยเขาก็เลยสรุปเอง เขาบอกผมว่าคุณลุงแกน่าจะเป็นสัมภเวสีที่อยู่แถวนั้นหรือเปล่า มีหมู่บ้านร้าง มีสถานที่ร้างแบบนั้น ตามความเชื่อของคุณเต้ยนะ เขาบอกว่าพวกวิญญาณสัมภเวสีจะชอบสถานที่รกร้างแบบนั้น และถ้าให้เดาก็คือลุงแกน่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนเส้นนั้นหรือเปล่า ร่างกายของแกก็เลยเหลืออยู่แค่ครึ่งท่อนอะไรทำนองนั้น เรื่องราวนี้ของคุณเต้ยครับคุณผู้ฟัง ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าพวกวิญญาณสัมภเวสีเขาจะชอบสถานที่รกร้าง ศาลร้าง บ้านร้าง สถานที่แบบไม่มีคนอยู่ ไม่มีพลังงานชีวิตของคนอะไรแบบนั้นครับ ถ้าหากว่าคุณเชื่อนะ ความเชื่ออาจจะคล้ายกับสิ่งที่คุณต้นเขารู้มาก็ได้ใครจะไปรู้ แต่เหตุผลหลักๆของการมาหลอกของลุงแกนี่เพราะอะไรผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าการสื่อสารของลุงแก ลุงแกไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรเลยนะครับคุณผู้ฟัง เหมือนกับว่าต้องการมาหลอกเฉยๆ ผมเองก็ไม่เข้าใจผีพวกนี้เหมือนกัน ทำไมถึงต้องมาทำแบบนี้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเต้ย ตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณของลุงครึ่งท่อนคนนั้นเขามาปรากฏตัวให้คุณเต้ยเห็นทำไม และแกต้องการอะไรจากคุณเต้ยกันแน่คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ